กลับมาต่อในตอนที่หกนะครับ หลังจากตอนที่ หนึ่งถึงห้า นะครับ เราได้เรียนรู้หลักการนะในการทำงานด้วยระบบ SketchUp bim นะครับ ในการใส่ Information ลงไปในโมเดลนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะมาทำอะไรง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราสร้างฐานรากเรียนรู้วิธีการทำเรียบร้อยแล้วเนาะ เราลองมาเรียนรู้วิธีการสร้าง grid line ดีไหม คือหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่า SketchUp เนี่ยสามารถทำ dash line และ dot line ได้แล้วนะครับ เหมือน แคด นะครับ เพราะว่าหลายคนใช้เวอร์ชันเก่าอยู่นะอ่ะวันนี้เรามาดูวิธีการสร้างดีกว่า grid line ที่มันเป็นกรุ๊ปและ component นะครับ ใส่ information ได้นะครับทำยังไงด้วยคำสั่งพื้นฐานนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะในคลิปนี้ เพราะหลายคนก็ยังไม่รู้ครับ ตรงนี้ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะนะครับ เราต้องชัวร์นะว่าชิ้นงานของเราเนี่ยได้ปรับระยะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิธีการคือ L ดินสอนะนะครับ L ดินสอนะ คลิก ลากเส้นตรงนี้นะครับ ลากมาตามแนว grid line เลย ตามแบบเลยครับ มันเอียงนิดนึงไม่เป็นไรครับ แต่ของเราต้องตรงนะ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว นี่ นี่คือเส้นเส้นหนึ่งของเรา ซึ่งใช้ในการอ้างอิงแนว grid line นะครับ คือหลักการอย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับ คือเวลาเราจะสร้างกรุ๊ปอะนะครับ ปกติเราเราคลิกขวาที่เส้นนะนะ มันสร้างกรุ๊ปไม่ได้ครับ คือต้องการสร้างเส้นนี้ให้เป็นกรุ๊ปครับ มันสร้างไม่ได้ แต่แต่เราทำได้โดยการใช้ shortcut ครับ คือเราคลิกขวาที่เส้นตรงๆเนี่ยมันทำไม่ได้ เราต้องมาสร้างเส้นอีกเส้นหนึ่งทับอะครับ อย่างเงี้ย แล้วถึงคลิกรัวๆนะครับ คลิกขวา make group เนี่ยมันถึง make group ได้ อันนี้คือหลักการนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยเพื่อทำงานให้ง่ายขึ้นนะครับ ไปที่คำสั่งครับ Windows Preference นะครับ ไปดูใน Zero to Hero นะใครไม่ถ่ายไม่แน่นนะครับ Shortcut ครับ แล้วผมแนะนำว่าไอ้ตรงกรุ๊ปอะให้เราทำเป็นนี่ครับ กดฟิลเตอร์ตรงนี้นะกรุ๊ปนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ เนี่ย make group เลยครับเนี่ย ให้เราใช้ตัว G นะครับ ตัว G เนี่ยกดตัวเนี้ยตรงเนี้ยแล้วกดแป้นพิมพ์ G นะ แล้วกดบวกครับ แล้วกดโอเค yes แล้วตอนนี้เวลากด G ครับ บนเส้นที่เป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยครับ กด G ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นกรุ๊ปขึ้นมาทันทีเลยครับให้เราครับ แบบนี้ง่ายดีครับ เออ เคลียร์นะ จากนั้นมาก็ copy group ไปครับ อ่ะสามเมตร นี่นะครับ ต่อไปครับ หนึ่งจุดห้า เอาตามแบบว่าเลยนะ อย่า อย่าแบบว่า อย่าดูแบบว่าตามภาพนะครับ เอาตามระยะตามจริงนะครับ สี่เมตร ตอนนี้เราก็ได้เส้นแนวนี้แล้วครับ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ต่อไปครับ ลากเส้นตามแนวนี้ครับด้วยครับ อ้าวมา ตามแนวเลยครับ โอเค คลิกครับ กด G เรียบร้อย เห็นไหมครับที่ outliner เนี่ยมันจะขึ้นนะครับ อ่ะ หนึ่ง สองจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่ง หนึ่งจุดสอง แล้วก็ สามจุดสี่ ครับ โอเค อันเนี้ยเสร็จแล้วครับ และตอนนี้ครับ ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่กรุ๊ปด้วยกันครับ ให้เราคลิกขวานะ เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วออกคำสั่ง make group ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ในตอนนี้นะครับ เราจะได้กรุ๊ปทั้งหมดไว้ด้วยกันเห็นไหมครับ ตรงนี้ อ่า นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากจะระเบิดด้านในทิ้งครับ ไม่เอาละ เพราะว่าด้านในเนี่ยมันคือเส้นเดียวกันถูกไหม เทคนิคอย่างนี้ครับ ผมกดที่ outliner ก็ได้ คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ shift ค้างไว้ เลือกทั้งหมด คือกดกด shift นะ ตรงนี้กดปุ๊บนะครับ แล้วกด shift ค้างไว้ จากนั้นเลือกทั้งหมดได้ครับ หรือกดครอบเข้ามาข้างในก็ได้ครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาข้างในตรงนี้ ครอบทั้งหมดครับ แล้วก็คลิกขวา explode ก็ได้ เรียบร้อยครับ มันก็เหลือตรงนี้แล้วครับ อันเดียวครับ เห็นไหม เนื่องจาก grid line มีอันเดียว ผมทำเป็นกรุ๊ปก็ได้ครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ ใน outliner เลยตั้งชื่อเลยว่า left นะครับ reference นะครับ ขีด ทู ดี แล้วก็ grid line เนี่ยฮะอันนี้คือแท็กของผมนะที่ผมใช้ในการแท็กนะครับ reference คือตัวอ้างอิงนะครับ ทู ดี แล้วก็ grid line จากนั้นนะครับ ผม copy ตรง outliner นี้ไว้ครับ Ctrl C และตอนนี้ครับ ไปที่ tag ครับ tag ก็คือ layer นั่นแหละ กดบวกครับ แล้วก็กด Ctrl V วางครับ เราจะได้ตัวคำอธิบายมาด้วยของ tag ครับ เข้าใจไหมครับ อย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้ว และเนี่ยครับ แนว grid line เอาล่ะทุกคนดูนะ ใน SketchUp เวอร์ชันใหม่ครับ วิธีการย้าย layer เนี่ย มันเท่ดีนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ตรง grid line เนี่ยทุกคนรู้ไหมครับเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันจะมีลักษณะคือตรงนี้ครับ dash นะครับ dash กดตรงนี้ครับ ตรง grid line ตรงนี้ default เนี่ย ให้เราเลือกเป็นเส้นประ คือมันจะมี center line นะแต่ไม่ค่อยสวยครับ มันมันดูยาก เอาเส้นประก็ได้เนี่ย เล็กๆเนี่ย นี่ครับ เลือกเป็นเส้นประ จากนั้นนะครับ การย้าย layer ก็ง่ายมากครับ ให้เรากดชิ้นงานตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ แล้วกดคำสั่งตรงนี้ครับ เนี่ย เรียกว่า tag to นะครับ แล้วจิ้ม เมื่อจิ้มปุ๊บนะครับ มันก็จะกลายเป็นเส้นประแบบนี้เลยครับ เห็นไหมเนี่ยเส้นประ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันคือ layer ธรรมดาครับ เนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยเวอร์ชันเดิมเนี่ยกด dropdown menu ตรงเนี้ยก็ layer ธรรมดาครับ เข้าใจไหมครับทุกคน แค่นี้แหละ ปรับได้ครับ ต้องการเป็นอะไรครับนี่เส้นแบบนี้ ต้องการเส้นอย่างนี้ center line ก็แล้วแต่เราครับ เส้นประมันดูดีกว่านะ ตอนนี้ครับเราก็จะได้เส้นมาละอ่ะปิดตรงนี้ครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ อ่า เคลียร์ไหมครับทุกคน และตอนนี้เราก็ได้ reference แล้วนะครับ ต่อไปครับ ภาพทั้งหมดตรงนี้ครับ โครงสร้างตรงนี้ มันคือ ทู ดี ถูกไหมครับ ผมก็กดบวกครับ ก็เป็น reference นะครับ ทู ดี นะครับ แบบ AutoCAD อ่ะ ก็คืออ้างอิงครับแบบ AutoCAD จากนั้นผมก็ย้าย layer ครับนะจิ้ม เรียบร้อยครับ ตอนนี้ เวลาผมปิดครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็น ทู ดี โดยปิดไปเลยทันที และตอนนี้ครับ เราก็ได้แนวนี่ครับ grid line มาแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้ในการทำงานครับ เข้าใจไหมครับ แต่เนื่องจากว่า grid line เนี่ยมันอาจจะมีหลายหลายชั้น แล้วก็มาที่ outliner นะ ทู ดี grid line ครับ อย่างเงี้ย นี่ครับ แล้วก็เข้ามาข้างใน double click ครับ แล้วบอกว่า อย่างนี้ก็ได้ครับ ฐานราก เข้าใจไหมครับ บอกว่าอันนี้คือฐานราก และตอนนี้เวลาเราเปิดนะครับ ตรงนี้มันก็รู้แล้วอันนี้คือฐานราก เข้าใจไหมครับ เคลียร์ไหมอ่ะ เปิดตัว แท็ก อ่ามาครับอย่างนี้ โอเคไหมครับทุกคน เคลียร์ไหม เอานะ เคลียร์นะครับ อ่า แต่ตัวนี้ของเราครับไอตัว footing ตรงเนี้ย มันเป็น ทรี ดี ใช่ไหมครับ เราก็กดบวกครับ ก็บอกไปเลยครับว่า S structure อาร์ ซี แล้วก็ footing ครับ แล้วก็ย้ายตรงนี้ครับ เนี่ย เนี่ย กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดดูด จึ๊บ อ่ะ ปิดครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ footing เข้าใจไหมครับ การจัดการเนาะ มันอยู่ที่เราจะจัดการยังไงนะครับ เนาะ เรียบร้อยละ ปิด เปิด เห็นไหมครับ เรียบร้อยละ นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผม copy ตรงนี้มาใกล้ๆก่อน แนวแนว grid line ก่อน นะครับ เดี๋ยวค่อยวาง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวาง เดี๋ยวค่อยวาง โอเค นะครับ ต่อไปครับ เราก็มี grid line พวกนี้ครับ เอ่อ แนวนี้ ถูกไหม แนวเนี้ยเช็คก่อนครับว่าได้ไหม ระยะ อ่ะได้แล้ว เนื่องจาก grid line มันใกล้เคียงกันถูกไหมครับ เราก็ copy เอาครับ ไม่ต้องปวดหัวครับ เนี่ยมา จับ แล้วก็เอามาวาง copy นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็มาวาง มันก็จะวางใกล้เคียงกันถูกไหมครับทุกคน อย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งตอนนี้เราก็มาจับตรงนี้ครับ อันนี้ก็มาวางตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะมีระยะ วางไว้ให้เราเห็นไหมครับ ตามนี้เลย ซึ่ง ซึ่ง ตรงนี้ครับ เราจะแก้เป็นตัว คานชั้นหนึ่ง เราก็มากดที่ outliner ครับ outliner ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ที่ outliner นะ อันนี้ก็เป็นคานชั้นหนึ่ง อ่า อันนี้คือ grid line คานชั้นหนึ่ง นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ มันก็จะมีแนว grid line ที่เพิ่มเข้ามาไม่ไม่ตรงกันครับ คือบางส่วนต้องเพิ่มเข้าไปครับ เนี่ยอย่างเงี้ยตรงนี้ครับ ไม่มี อ่าแล้วก็เข้าไปข้างในครับ double click ครับ แล้วเราก็ย้ายครับ แต่นี่จากผมพลาดอะลืมไปว่าผมผมไม่ไม่ควรจะระเบิดออกก่อนเนาะ เออ ก็เลยพลาดไม่เป็นไร Hide Rest of Model แล้วก็ Copy เอาครับไม่เป็นไร จริงๆไม่ควรไม่ควรจะไม่ควรจะอ่ะจุดสี่ ไม่ควรจะระเบิดกู้ก่อนนะ เพราะว่า มันจะทำให้เราทำงานยากครับ อ่ะ เนี่ย ได้ละ จุดสี่อันนี้ก็ อันนี้แล้วก็มาต่อ แหมผมเดี๋ยวผมไม่กรุ๊ปไว้ก่อนนะ กด G นะ ชั่วคราวชั่วคราว เพื่อง่ายต่อการ select ต่อไปตรงนี้ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า ต่อไปตรงนี้ครับ ศูนย์จุดเก้า อ่า ก็คือเราก็มาใส่ระยะครับ ให้มันให้มันครับ ในในจุดที่ไม่มีครับ ตรงนี้เหมือนกันครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะไม่กู้นะ อ่ากด G แล้วผมก็จะ copy มา จุดห้า แต่บางทีต้องดูนะ มัน center หรือขอบนะ ดูให้ดีนะครับ ในแบบเนี่ย ขอบดูขอบหรือ center to center นะครับ ดูให้ดีนะ อ่า อันนี้ก็ดูละครบไหม มีตัวไหนอีกไหมที่มันต้องมี อ่า ตรงนี้ จุดสี่กับจุดหก อันนี้มันง่ายดีครับ กด G อันนี้ครอบนี้ เอ่อ อย่าลืมนะ make group ไว้ก่อนนะ จะดีกว่า ไม่น่าระเบิดออกเลย อันนี้จุดสี่ จุดสี่ อันนี้คลิก จุดหก เข้าใจไหมครับ เนี่ย เรียบร้อยละ ตอนนี้ก็แนวกิจก็จะมา นะครับ ตรงนี้ต้องต้องดูให้ดีนะ ระวังให้ดีนะครับ อ่า ตรงนี้เหมือนกันครับ ใส่ให้ครบครับ เพราะว่าบางทีในแบบไม่มีไง ต้องระวังให้ดี อ่ากด G อ่า อันนี้เท่าไหร่ จุดเก้านะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ จุดห้า อ่ะ ใส่ให้ครบ อ่า ตรงนี้ไม่มีเห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ คานตรงนี้ผมมีแล้วนี่ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้คือ หนึ่งจุดห้า อ่ากด G แล้วก็ หนึ่งจุดห้า โอเคครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว เมื่อเสร็จแล้วก็ระเบิดออก เข้าใจไหมครับมันก็จบ อ่ะเราก็ทำไปเรื่อยๆครับจนครบ เข้าใจไหมครับนะ แต่เนี่ยอย่างที่บอกให้วิธีการให้รู้ว่าเนี่ยทำแบบนี้ครับมันจะได้ grid line เลยทันที อ่าเนื่องจากไม่อยากให้เสียเวลาครับเดี๋ยวผมทำให้ครบเองแล้วก็เดี๋ยว มาดูต่อต่อไปเลยเพราะว่าหลักการคล้ายๆกันครับนะไม่ต้องเสียเวลาดูครับทุกคนก็ทำได้เองเนาะนะครับอ่ะระเบิดตรงนี้ออกเนี่ยเมื่อเสร็จแล้วระเบิดตรงนี้ออกนะครับ คลิกขวา explode นะครับระเบิดออกเลย นะครับมันก็จะกลายเป็นแค่ grid line อย่างเดียวอ่ะ undo เดี๋ยวผมจะ copy ต่อนะครับไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็เดี๋ยวยังไงมาต่อคลิปต่อไปนี่แหละครับคือการสร้าง grid line แล้วก็การจัดการนะโมเดลนะครับ